เปิดวาร์ปสาวปริศนา ต้องบอกว่าล่าสุดเจอตัวแล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดวาร์ปสาวปริศนาแฟนเจ้าขุน ลูกชายตัวพ่อเจเจตรินดีกรีไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียลเมื่อ เจ้าขุน ลูกชายเจเจตริน เปิดตัวแฟนสาวคอมเมนต์สนั่นวงการโดยงานนี้เจ้าขุน นั้นได้โพสต์ภาพคู่สาวปริศนาที่เอามือยกขึ้นมาปิดหน้าแต่งานนี้ก็ไม่รอดพ้นสายตาชาวเน็ต เพราะต่างคอมเมนต์กันรัวๆว่าหน้าคุ้นๆ ในขณะที่ทางด้านเจเจตริน นั้นก็ได้ร้องเสียงสูงโผล่คอมเมนต์ลูกชาย เจ้าขุน หลังเปิดตัวสาวปริศนากลางไอจีโดยเจเจตริน เขานั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าเอ๊ะท่ามกลางชาวเน็ตที่มากดไลค์คอมเมนต์พ่อเจอย่างมากมาย และล่าสุดก็เจอตัวแล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดวาร์ปสาวปริศนาแฟนเจ้าขุน ลูกชายตัวพ่อเจเจตริน ดีกรีไม่ธรรมดา โดยส่วนมากชาวเน็ตต่างชี้เป้าไปที่น้องเอิญเอิญเดอะสตาร์มีชื่อจริงว่าฟาติมาเดชวลีกุล หรือเป็นที่รู้จักในนามเอิญเอิญเดอะสตาร์ไอดอล และที่ทำเอาหาตัวเจอนั่นก็คือภาพล่าสุดในไอจีเอิญเอิญที่โฟกัสไปที่เล็บนิ้วชี้ที่เพชรเล็บรูปหัวใจ ซึ่งตรงกันกับรูปถ่ายกับเจ้าขุน ที่ยกมือมาปิดหน้าโดยลายเล็บก็เป็นลายเดียวกันอีกด้วยงานนี้ เอิญเอิญจะน่ารักสดใสขนาดไหนเราไปชมพร้อมกันเลย